สำหรับวิธีทำน้ำคั้นต้นอ่อนข้าวสาลีก็ไม่ยากเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นแยกกากก็ทำได้ค่ะ แค่เอาต้นอ่อนข้าวสาลีเข้าไปปั่นในเครื่องปั่น หรือว่าใช้เครื่องปั่นมือถือแบบนี้ก็ได้นะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามากรองโดยใช้ตะแกรงหรือใครจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ เขาก็จะเป็นกากสวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอามือบีบคั้นน้ำเขาออกมาอีกทีนะคะ จากกากที่เหลือ สำหรับต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยวิตามิน ซึ่งได้แก่วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี แปด และ บี สิบสอง รวมทั้งยังมีวิตามิน ซี วิตามิน อี และวิตามิน เค อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญคือมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ค่ะ ส่วนสรรพคุณหลักที่ทำให้ต้นอ่อนข้าวสาลีติดโผซูเปอร์ฟู้ดของโลกก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับสูตรหรือส่วนผสมในการทำน้ำคั้นข้าวสาลีนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าต้องการที่จะดื่มแบบไม่เข้มข้นมาก ก็ใช้อัตราส่วนต้นอ่อนข้าวสาลีหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำสองส่วนนะคะ แต่ถ้าชอบแบบเข้มข้นก็ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีเพาะกันเลยนะคะ อันนี้คือเมล็ดข้าวสาลีที่เมย์ซื้อมาจากร้าน Organic Food นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมย์ก็จะใช้แค่สองกำมือนะคะ ล้างทำความสะอาดเมล็ดหนึ่งหรือสองรอบก่อนที่เราจะนำไปแช่น้ำนะคะ หลังจากนั้นแช่น้ำทิ้งไว้ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงนะคะ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงผ่านไปเราก็รินน้ำที่เราแช่เมล็ดข้าวสาลีทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งหรือสองรอบค่ะ ล้างเบาๆนะคะ ภาชนะที่จะใช้เพาะนะคะ เมย์ก็จะใช้กล่องพลาสติกเหลือใช้นี่แหละค่ะ ชั้นแรกก็จะใช้กล่องพลาสติกไม่มีรูนะคะ ส่วนชั้นที่จะวางเมล็ดก็จะใช้กล่องพลาสติกที่มีรูค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้เขาได้ระบายน้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ดินลงไปนิดนึงค่ะ สำหรับการเพาะข้าวสาลีรอบนี้เมย์จะใช้ดินนิดนึงนะคะ ใช้ไม่เยอะค่ะ นิดเดียวค่ะ ทำไมถึงใช้ดิน ก็เดี๋ยวเมย์ให้ดูท้ายคลิปนะคะ เปรียบเทียบระหว่างถาดที่เพาะโดยใช้ดินกับอีกถาดหนึ่งเพาะโดยการที่ไม่ใช้ดินค่ะ ใครจะเพาะแบบไม่ใช้ดินก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะโตช้าหน่อยค่ะ พอดีเมย์อยากให้เขาโตเร็วนะคะ รอบนี้เมย์ก็เลยใส่ดินนิดนึงค่ะ ดูท้ายคลิปได้นะคะ เปรียบเทียบกัน ใส่เมล็ดลงไปแล้วเราก็จะคลุมผ้าไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปเราจะสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มแทงหน่อยาวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำเขาทุกวันค่ะ เช้าเย็นนะคะ สเปรย์น้ำให้เขาชุ่มๆค่ะ สำหรับระยะเวลาที่เหมาะแก่การเก็บมาทำน้ำคั้นนะคะ ก็คือช่วง เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ถ้าเลย สิบ วันไปแล้วนะคะ เขาจะมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นเขียว มีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ เมย์แนะนำว่าช่วงที่ดีที่สุดที่ควรจะเก็บมาทำน้ำคั้นก็คือช่วง เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ เดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือคือถาดที่ใส่ดินนิดนึงค่ะ ส่วนฝั่งขวามือคือไม่ใส่ดินนะคะ ก็ฝั่งขวามือเขาก็จะโตช้ากว่าฝั่งซ้ายมือนิดนึงค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ายาวกี่เซน ฝั่งที่ไม่ใช้ดินตอนนี้ก็ยาวประมาณ เจ็ด เซนนะคะ ส่วนฝั่งที่ใช้ดินตอนนี้เขาก็ยาวประมาณ เก้าถึงสิบ เซนค่ะ ก็จะใช้ดินหรือไม่ใช้ดินก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ